สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะไปแข่งกีฬาสีที่โรงเรียนครับ
เด็กๆก็มีกิจกรรมกีฬาสี
มีแข่งกีฬาสี
หลังจากเสร็จกีฬาสี น้องๆก็ปิดเทอมนะครับวันนี้ก็มาเรียนกิจกรรมไม่มีเรียนครับมาทำกิจกรรม
นี่หนูสีเหลืองหนูสีเหลืองพวกหนูสีเหลือง
โอเค
อันนี้ก็เป็นลูกช้าง อันนี้ก็เป็นธรรมสถาน
ตอนนี้ก็คุณพ่อก็จะไปส่งที่เดินขบวนคุณครูจะจัดขบวนพาเหรดนะครับไป
ไปกันเลยเจอกันที่โรงเรียนครับ
ครับ
วูพระเจ้าจักรยานติดไฟแดง
เอ้ามันก็ต้องติดเหมือนกันทั้งหมดเลย
คุณป้าคนเนี้ย เอ้า ทำไมรถบางคันต้องมีน้ำ
เพราะว่าฝั่งนู้นน้ำท่วม นี่วันนี้มีกิจกรรมครับคุณพ่อมาส่งอ่า คุณครูจะพาเดินพาเหรดนะครับ ภูมินก็ตื่นเต้นไปก่อนพี่เลยครับไม่รอพี่เลยครับอือ ไปเลย ไหนเพื่อนเธออยู่ไหน
ครูอ่ะ อยู่ในกระเป๋า
ไหนไม่ใช่เพื่อนหนูอยู่ตรงไหนจุดไหนบ้าง ไหนดูครับ นะครับดูครับ ภูมินอยู่ไหนภูมินไปเลยภูมินหายเลย ภูมินหายเลย เลิกเรียนแล้วครับวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของเทอมนี้นะครับ
เหนื่อยมากบอกก่อน
ก็ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ แล้วก็ปิดเทอมยาวถึงวันที่
ยี่ห้า
อ่ายี่สิบสี่
ยี่ห้า
วันที่ยี่สิบห้ามาโรงเรียนครับถ้างั้นแล้วก็ต้องปิดถึงวันที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับ
วันที่ยี่สิบหกมาโรงเรียนไม่ใช่หรอ
คนหล่อ
นี่หนูเป็นแผล
อืม อุบัติเหตุนิดหน่อยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
มันเป็นแผลที่ท้อง
อืม
ก็คือการผ่าตัดนั่นเอง
อืม
ไปกินจิ้มจุ่มกัน
โอ้ จิ้มจุ่มเลยเหรอ
ครับ
เนี่ยตรงนี้ตรงแหลมๆพ่อจ๋านี่น้ำ
มีตังค์ไหม นี่เด็กๆปิดเทอมแล้วนะครับ สอบเสร็จปิดเทอมแล้ววันนี้ ก็เลยอยากจะมากิน แจ่วฮ้อนนะครับคุณพ่อก็เลยพามา กินแจ่วฮ้อนซะเลยนะครับ เลี้ยงแจ่วฮ้อนหนุ่มๆสองหนุ่มนะครับ นั่งตรงนู้นดีกว่าลูกมา ไปเดี๋ยว ไป มาเลยสนใจตรงไหนนั่งเลยถอดรองเท้านั่งเลยครับ
หนูอยากนั่งตรงนี้อะพ่อจ๋า
เออนั่งเลยครับ เออ ใส่รองเท้าเข้าไปได้ลูก ใส่เข้าไปได้ไปวางไว้ตรงนั้น ฮะ จ้าระหว่างที่นั่งรอ กินจิ้มจุ่มนะครับสองหนุ่มก็ตามอัธยาศัย ครับ คุณพี่ก็ ชอบแนว อาหารอีสานนะครับคุณพี่จะชอบแนวอาหารอีสานนะครับ ชอบแจ่วอะไรประมาณนี้เขาชอบแบบนั้น นี่คุณน้องนี่ก็ เล่นอะไรก็ไม่รู้อย่ามาเล่นนะลูกไม่มันไม่ไม่ดีนะครับอย่ามาเล่นนะครับเป็นที่นั่งของลูกค้าลูก นะ ของชอบเลยครับคนนี้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของชอบเลยครับ คนนี้เขาจะชอบแนวอีสานอีสาน ถ้าอาหารอีสานนี้เขาต้องคนนี้เลย ทำไมไม่ถอดป้ายชื่อไว้ที่รถล่ะครับ
หนูไม่รู้
เออเดี๋ยวก็หายนะครับ ส่วนคนนี้ครับ อย่าบ่นว่าหิวข้าวตอนกลางคืนนะครับไม่มีกับข้าวนะ เร็วมา
เอาแล้วเฟรนช์ฟรายอีกแหละ
เดี๋ยวรอก่อน
หนูก็รอ
คนพี่นี้ท่าทางจะ ถูก ถูกใจ นั่งกินอย่างเดียวเลย โอ้โห น้องนี่เขาจะออกแนว อาหารแบบนี้ครับ ฝรั่งฝรั่งหรืออะไรประมาณนี้อาหารแนวฟาสต์ฟู้ด โอเคครับอิ่มเรียบร้อย คลิป คลิปจิ้มจุ่มนี้เห็นพี่นาคินคนเดียวแหละครับที่อิ่มคนเดียวส่วนน้องผู้เมียนนี้ก็มานอนเล่นอย่างเดียวเลย ครับ
วิดอกลอยได้
โอเคไปลูกไป กลับบ้านแล้วครับ เรียบร้อยครับอิ่มแล้วครับอิ่มไหมภูมิน
อิ่มครับ
อิ่มเฟรนช์ฟรายเลยภูมินอ่ะพี่นาคินว่าไงอิ่มไหมลูก
อิ่มมากครับจุกมาก
โอ้ยอิ่มมากจุกมาก
พ่อจ๋าแล้วรถอะไรอ่ะสไปเดอร์แมน
อืม โอเคครับขอบคุณนะครับแค่นี้ครับ
ไทเกิลไทเกิลไทเกิลไท
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
ไท
ไท
เกิล
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ไทเกิล
ไว้เจอกันที่หน้าครับบ๊ายบาย